เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคน มาละลาวพัฒนาของเซียนหยวน ลาวพัฒนาเซียนหยวน วันพุธที่21 มกราคม 69มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เลขบนออก789เลขล่างออก77เลขยังไงจังไปออกกัน789เนาะพี่น้อง ออกเลี่ยงคักเลี่ยงแนบ ขึ้นสูงลิบเลย ให้ว่านี่ เอาแต่0ฮอด6นี่บ่มีจักตัวเนาะพี่น้อง มาเบิ่งของเซียนหยวน ของเซียนหยวนนี่ จับคู่บ่เข้าได้เข้าแตะเลขวิ่ง นะครับ แต่เซียนเฝ้าไร่ละเข้า7เข้า77เนาะพี่น้อง เซียนเฝ้าไร่เข้า77ของเซียนหยวนนี่เข้าแตะเลขวิ่ง จับคู่บ่เข้า เลขวิ่งเข้าบน เลขวิ่งมาบนมาล่างเด้7กับ9มาทั้งบนมาทั้งล่างเพราะว่าเลขมันออก789เนาะ จับคู่ก็มีแต่97กับ99คนนะครับ8 87ก็มี บ่มีอัน89เลยเนาะพี่น้อง เลขวิ่งเข้าบนล่าง ของเซียนหยวน เข้าแต่เลขวิ่ง เอาใส่ละ วันพุธที่21 ใส่เลขวิ่ง วิ่งบนล่าง 8 กับ 9 วิ่งบนล่าง 8 กับ 9 80 68 78 งวดที่แล้วให้ 87 บัดนี้ให้ 78 93 94 95 96 89 ก็ยังมีมาอยู่ เมื่อคืนนี่ออก 89 แล้วยังมี 89 อยู่ 99 นี่สินำจนมันออกกันบ่เหรอ ยังมี 99 อีกพี่น้องเอ้ย บ่เพิ่นสินำจนมันออกกันบ่ เน้น 80 เน้น 80 68 95 ซะละ 96 เลขเก้าคู่เน้นสี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขเก้าคู่เพิ่นเน้นให้สี่คู่ เอาพี่น้องเทียบของเก่าให้เบิ่งนำเด้อ งวดที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่งนี่ บนล่างนี่ งวดที่แล้วก็มี 99 งวดนี้ก็มี 99 เพิ่นให้วิ่ง 8 กับ 9 บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้อง ส่วนจับคู่กับ 80 68 78 93 94 95 96 แล้วก็ 89 มันสิมาอยู่บ่ เลขตัว แล้วก็ยังมี 99 อีก งวดที่แล้วก็มี 99 งวดนี้ก็มี 99 กินน้ำจนมันออกคุณบ่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้ คันมักก็จั่งจัด บ่มักเฮาก็ผ่าน ขอบคุณเซียนหยวนหลายๆ ครับผม เนี่ย ลายมือของเพิ่นนี่จำง่ายๆ คือ ลาววันพุธพี่น้องเท่านี้ล่ะ เห็นบ่ เอาตามนั้นนะพี่น้อง มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน เพราะว่าเลขมันเก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับ บ่ได้กลับเนี่ย ถ้า 99 นี่ เอาตามนั้นน่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม